ใบดีทาผู้ชมมันนี่ม,ม,มาพบมหอ,อก,กับสไตล์ลุยเดียวคือเก่าคือเดิมเด้อทุกคนเมียก็มาล่างรถไทเบิ่งนะนเน้องมันนี่ที่จริงอะ่ะอันนี้คือการใส่สีหนึ่งส่วนสองของแต่ละมื่อนะว่ามียังี้ และนี่ก็คืองานหลักนะทุกคนก็คือเอาอีเมะไปอาบน้ำอาบนแล้วก็หาเขาหาหน้าให้กินใส่แผ่นผอมแผ่นเพิร์ดผ้าเขาของนราห้องน้ำอู้และสิ่งไรอันพันยามพี่น้อง้าผู้ใดเคยเลี้ยงคนแก่หรือคนพิการหรือมีผอมีเม่ที่เป็นคนพิการนะทุกคนจะหูเลยว่าการใส่ชีวิตแบบนี้มันสําได้นะละยากสัได้ง่ายสําไดอู้ทุกคนบอกไปเลยว่า้าผู้ใดบ่มี่อแเม่เป็นทังสิ้นะ อาชีพเาได้ว่าเออชีวิตเท่านี้คือบมเหตุยังบริเหตุยังแต่ละมือแต่ละมือบอกไว้เลยว่าใส่ชีวิตแต่ละมือนี่นะมันบ็คือตอนที่เฮาแบบว่าไปหาถ่ายคงถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกนแต่ถ้ามือได้มีไปข้างนอกหรือว่าไปสอนในคลิปบอไปในเมืองบอมีก็ต้องจ้างเ้าจาเนาะทุกคนจ้างเขาจามาเบิ่งกเนาะจ้างเงี้ยเขาจ้เอาสองหมื่ต่อแสนหนึ่งสิเนาะก็เรียกว่ามือละร้อยนะทุกคนบแบบมีแต่แบบใส่เพนเพื่อให้เล่ากับหนึ่งเขาให้เล้ากินสิให้เขาให้เขาเบิ่งมือละร้อยแค่นั้นเอง การดูแลคนแก่หรือผอมแม่ในเงินเจ้าของเราทุกคนบ,บอต้องใส่เข้ามาหนุ่งยากหรือว่าปวดหววัวปวดหางเขาต้องบริหารเวลาให้ดีเพราะยังหน่อยเขาใส่ชีวิตอยู่คนเดียวเพาะในอนาคตโบมีผู้ไดเบ่งเขาอยู่แล้วเขาต้องเบ่งเขาเองผอมีอก็เป็นคนใส้ชีวิตคนเดียวมาตลอดนเนาะเบลเลยบ่มีความรู้สึกว่าเออบบมียังหนุ่งยากในชีวิตเีลเลยนะเดี๋ยวมองทุกอย่างเป็นโลกโลกบวกเสมอบบเคยมีโลกแคบ เป็นคนที่มองทุกอย่างเป็นโลกบวกสุดๆโบเคยคิดยังให้มากมายที่แบบให้มันเสอสมองเจ้าของนะทุกคนบริหารเวลาให้เป็นแค่นั้นกะโอเคลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เห็นคุดจอกจอกจอกนี่บอมเปนคุดจิหร่หรือหาของกินนะทุกคนอันนี้ก็คือไปฟังอ๋อฟังแพนเพิร์ตนั่นเองนะทุกคนขอโทรไปเลยสำหรับทุกคนที่กำลังกินข้าวกินหนำอยู่เนาะ อันนี้ก็หากอนนี่เห็นบอดอกัอน,นีก็หาเปเบิดแล้ววันที่นี่เนาหลังจากที่เนี้ยเห็ดอันนี้แล้วแบบนี้ก็ต่อไปห้ากับเขากับนามน,นะทุกคนให้อีเมกินอีอู้จะบอกเลยว่าสนุกเฮฮาแฮ และนี่ก็คือการรีวิวขาม,มือนะทุกคนบางเถ่อเมียวกำลังถ่ายรายละเอเเียดเห้เบเ่งบัซซยาอันนี้ก็คือบรรยากาศดีแล้วดดในภาวะฝนโบโตกสองมือบรรยากาศก็งามเขียวงามละลามตาคนทางปกติในซีแลนด์ดยากเลยที่พี่น้องเพระาะว่าคนทางมันเปื้อนแต่นี่ใครแน่เมียวกำลังเดินทางไปตลาดนัดปากซองนะตลาดยามแรงเขา เดินทางผ่านบ้านนาบอ่อมาเนี่มื่อเนี่ยเริได้ไปทางน้องนุเคียนเนาะออกมาทางบ้านนาบ่ออุดมไสตอนที่พวกเขาเป็นสาวเรอเป็นวัยรุ่นสมัยนั้นคืออยากเห็นแต่ความเจริญพอเวลาเขาหย่หลายขึ่นลายขึ้นล้วได้ไนเจหไา้ขึ้นในจักหน่อยก็อยากเห็นแบบว่าบรรยากาศสีเคีว้ควๆบรรยากาศยำหไนยำหนาเห็นแล้วสบายตาบุ่นใจเห็นสิ่นะพี่น้อง มันมา <laughs> ใช้ดังโอกรงละเจ็ดสิบ่นก็เป็นเงินบาทกับประมาณร้อยกว่าบาทสรุปแล้วเมียกับบดถไายคลิปให้พี่น้องได้เบิรอ,อีกรอบนะเพราะว่าเมื่อบว่างพี่น้องถือทั้งสองขังมาลุมพุมพ่มพวแห้งพุ่นนะซื้อของไว้ไปพอกันใหม่นะคลิปหนาจ้าทุกคนคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสวัสดีจ้า